สวัสดีครับ นักศึกษาและท่านผู้ฟัง รายการวิทยุกระจายเสียงที่ท่านรับฟังอยู่นี้ เป็นรายการของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประกอบชุดวิชา ระบบสารสนเทศและระบบอัตโนมัติทางการผลิตในอุตสาหกรรม รายการที่ ห้า เรื่องการประยุกต์ระบบอัตโนมัติทางการผลิตในอุตสาหกรรม ผลิตรายการโดยสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ นักศึกษาและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ รายการของเราในวันนี้นะครับ จะขอนำเสนอในประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ ประเด็นแรก การประยุกต์อุปกรณ์การทำงานในระบบอัตโนมัติทางการผลิตในอุตสาหกรรม ประเด็นที่สอง หุ่นยนต์และการประยุกต์ในอุตสาหกรรมการผลิต และวิทยากรของรายการในวันนี้ท่านก็คือ อาจารย์สิทธิชัยรัชยศโยธิน อาจารย์ประจำสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และอาจารย์ยังเป็นกรรมการกลุ่มผลิตในชุดวิชาระบบสารสนเทศ และระบบอัตโนมัติทางการผลิตในอุตสาหกรรมด้วยครับ ขอเชิญนักศึกษาติดตามรับฟังรายการได้เลยครับ นักศึกษาและท่านผู้ฟังครับสำหรับสาระสำคัญของการประยุกต์อุปกรณ์การทำงานในระบบอัตโนมัติทางการผลิตในอุตสาหกรรม จะมีอย่างไรบ้างนั้นนะครับท่านอาจารย์สิทธิชัยรัชยศโยธินก็ได้สรุปเอาไว้ดังนี้ครับ
สวัสดีครับนักศึกษาผมขออนุญาตสรุปในเรื่องของเอ่อการประยุกต์ใช้ระบบอัตโนมัติทางการผลิตในอุตสาหกรรม จริงๆแล้วในระบบอุตสาหกรรมของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะประกอบด้วยหน่วยการผลิตหน่วยของการขนส่งหรือที่เรียกว่าแผนกโลจิสติกหรือหน่วยของการตรวจสอบคุณภาพที่เราเรียกว่า คิว เอ หรือ คิว ซี แล้วแต่องค์กรนั้นๆนะครับนอกจากนี้ยังมีหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องเช่นหน่วยงานของการซ่อมบำรุงซึ่งทุกหน่วยงานในระบบของการผลิตของเราเนี่ยสามารถที่จะนำระบบอัตโนมัติทางการผลิตนะครับหรือระบบควบคุม เพื่อให้ทำให้เพื่อให้เกิดการตอบสนองแบบระบบอัตโนมัติเข้าไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งสิ้น นะครับจริงๆแล้วโดยทั่วๆไปเนี่ยส่วนประกอบของระบบอัตโนมัติของเราเนี่ยจะประกอบด้วย ส่วนของ Hard Automation ก็คืออะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นหนักๆนะครับเช่นชุดต้นกำลังนะครับชุดต้นกำลังก็คือการที่จะใช้งานพวกมอเตอร์ทำให้เกิดการขับเคลื่อนหรือการเคลื่อนที่นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ยังเป็นชุดเป็นยังเป็นส่วนของชุด Hard Automation ก็คือชุดขนถ่ายลำเลียงอยู่พวกพวก Conveyor Conveyor หรือ Chain Drive ต่างๆนะครับเพื่อทำให้เกิดการเคลื่อนที่อันนี้คือเราเรียกว่าส่วนของ Hard Automation นะครับเพราะนั้น Hard Automation ก็จะต่อประกอบไปด้วยชุดต้นต้นกำลังหรือ Power Head Production Unit ชุดขนถ่ายลำเลียงหรือที่เราเรียกว่า Transfer Mechanism นะครับ and Transfer Unit นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวระบบอัตโนมัติก็คือจะประกอบไปด้วยตัว Soft Automation นะครับซึ่ง Soft Automation ก็คือในเรื่องของตัวโปรแกรมนะครับที่จะทำให้พวก Hard Automation ทำงานนะครับทีนี้เรามาดูว่าในเรื่องของการที่เราจะประยุกต์ใช้นะครับระบบอัตโนมัติ ทางการผลิตในอุตสาหกรรมเราจะไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับเช่นในระบบในหน่วยงานของการผลิตนะครับระบบอัตโนมัติที่เข้ามาเกี่ยวข้องของมันก็คือพวกเครื่องจักรต่างๆนะครับพวก tooling ต่างๆนะครับพวกชุดต้นกำลังต่างๆนะครับหรือการประยุกต์ใช้หุ่นยนต์นะครับพวกนี้เราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับหรือพวกระบบในหน่วยงานของการขนส่งนะครับระบบอัตโนมัติส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็จะไปใช้งานในเรื่องของการขนถ่ายการลำเลียงนะครับที่เราเห็นได้ชัดเจนโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในตัวระบบของการจัดชิ้นส่วนนะครับจะทำยังไงให้พนักงานรับรู้ได้ว่าเขาจะต้องหยิบชิ้นส่วนได้ถูกต้องนะครับตัวนี้ก็จะต้องมีตัวส่งสัญญาณออกมานะครับ บางโรงงานเนี่ยอาจจะแบบมีชั้นใส่ชิ้นส่วนเยอะนะครับพอถึงการผลิตล็อตผลิตภัณฑ์ล็อตนี้นะครับไฟชิ้นส่วนก็จะ alarm ขึ้นแสดงผลให้รู้ว่าพนักงานจะต้องหยิบ shelf หยิบอุปกรณ์หยิบวัสดุจากบล็อกไหนมานะครับหรือ ถ้าต้องการขนส่งนะครับมันจะแบบมีการขนส่งแบบหลายรูปแบบคือถ้าขนส่งแบบ single line ก็คือเอ่อผมวางชิ้นส่วนบนรถรถเคลื่อนที่ไปยังลายการผลิตได้เลยนะครับอันนี้ก็คือ single line แบบง่ายๆหรือถ้าเป็นแบบ multiple line นะครับหรือ multiple loop พวกนี้นะครับต้องมีการสับเปลี่ยนเส้นทางการเคลื่อนที่อย่างนี้จะต้องมีการตัวควบคุมและที่ทำให้เกิดการสับรางเกิดขึ้นนะครับนี่คือการประยุกต์ใช้ใน ระบบการจัดส่งชิ้นส่วนโลจิสติกนะครับหรือการใช้พวก เอ จี วี นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ฮิตในปัจจุบันนะครับ Automatic Guide Vehicle นะครับพวกรถยนต์นะครับก็จะมีรางให้มันเคลื่อนที่นะครับหรือมีสื่อที่จะทำให้กำหนดว่ามันจะต้องเคลื่อนที่ไปยังไงนะครับนี่คือการที่จะประยุกต์ใช้ระบบอัตโนมัติในทางการจัดส่งนะครับการ การโดยโดยส่วนใหญ่โลจิสติกเนี่ยจะประกอบด้วยการจัดเก็บก็คือพวก storage นะครับแล้วก็การการกระจายสินค้าหรือที่เราที่เราเรียกกันโดยส่วนใหญ่ว่า distribution นะครับทีนี้ถ้าเราไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานของ คิว เอ หรือ คิว ซี ที่จะต้องการตรวจสอบคุณภาพนะครับพวกนี้เนี่ยจะต้องเป็นในลักษณะของการเก็บข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับคือเก็บข้อมูลหลังจากทำการผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับการใช้อุปกรณ์ตรวจวัดนะครับหรือแขนกลในการตรวจวัดเช่นหุ่นยนต์ที่เราเรียกกันว่า ซี เอ็ม เอ็ม นะครับจะเป็นหุ่นยนต์ในลักษณะแกน เอ็กซ์ วาย แซด นะครับจะทำให้เรารู้ว่าไอ้ตัวตัวถังรถยนต์ที่เราผลิตมาเนี่ยพิกัดความคลาดเคลื่อนของมันในหน่วยมิลลิเมตรเนี่ยเคลื่อนที่มากน้อยเพียงใดนะครับก็จะใช้ลำแสงในการวัดนะครับ หรือนอกจากนี้เรายังจะไปใช้ระบบสารสนเทศนะครับ ในการที่จะทำการเก็บข้อมูลเช่นพวก พี ดี เอ นะครับ พวกปาล์มต่างๆนะครับ หรือพวก การใช้ คิว อาร์ Code มาอ่านข้อมูลนะครับ หรือการที่จะวัดระยะห่างต่างๆ โดยใช้ เครื่องมือวัดที่เป็นในลักษณะของอัตโนมัตินะครับ วัดโดยใช้เลเซอร์วัดลำแสงเช่นการวัดความกว้างหรือระดับของผลิตภัณฑ์ ตัวนี้คือเราก็สามารถที่จะไปเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในระบบของการผลิตในในอุตสาหกรรมนะครับ ทีนี้นอกจากที่ระบบอัตโนมัติของเราเนี่ย นอกจากจะมีการ automation โดยใช้ระบบไฟฟ้าหรือระบบโปรแกรมแล้วเนี่ย มันยังมีระบบอัตโนมัติที่เราเรียกว่าระบบอัตโนมัติทางกลนะครับ ทางกลส่วนใหญ่ก็คือใช้ความสัมพันธ์หรือใช้ศาสตร์ทางด้านเครื่องกลนะครับ เช่นใช้ในเรื่องของแรงโน้มถ่วงนะครับ หรือใช้ในเรื่องของ ระบบไฮดรอลิกนะครับ ช่วยเป็นเครื่องผ่อนแรงต่างๆนะครับ อย่างยกตัวอย่างแทนที่เรามี line conveyor นะครับ เรามี line conveyor ที่เคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการ รถที่จะต้องเคลื่อนที่ขนานกับ conveyor แค่เราติดสลักไปตัวหนึ่งเราก็จะได้ระบบอัตโนมัติทางกลทำให้รถที่ต้องเคลื่อนที่ควบคู่กับ line conveyor ซึ่งรถตัวนี้อาจจะเรียกว่ารถ buddy อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับ เราก็จะได้ระบบอัตโนมัติทางกลออกมา ทีนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องของ อุปกรณ์ทำงานของระบบอัตโนมัติ การที่จะจะประยุกต์ใช้ระบบอัตโนมัติได้เนี่ย การประยุกต์ใช้จะไปใช้กับอะไร นะครับ สิ่งที่จะไปใช้ก็คือต้องไปใช้กับตัวที่ทำให้เกิดการตอบสนองของระบบนะครับ ก็คือตัวตอบสนองของระบบก็คือพวกไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นน้ำมันก็จะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ถ้าเป็นลมก็จะเป็น pneumatic นะครับ เพอิญอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการสั่งการและการทำงานของเครื่องจักรโดยส่วนใหญ่นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องของระบบไฟฟ้าเนี่ย การสั่งการหรือการทำงานของเราเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสวิตช์ เพราะฉะนั้นเราจะไปประยุกต์ใช้ได้เนี่ยเราก็ต้องเลือกสวิตช์ให้ถูกต้องนะครับ ก็คือจะมองในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ โดยปกติแล้วสวิตช์ของเราก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการสตาร์ทระบบ จะเลือกยังไงเลือกแล้วเลือกสวิตช์แล้วสวิตช์จะต้องรองรับโหลดได้นะครับ ป้องกันการ short circuit ได้ ป้องกันการลัดวงจรได้ หรือในเรื่องของการสั่งการนะครับไอการใช้สวิตช์เนี่ยมันคือในเรื่องของอดีตแล้ว ในปัจจุบันเนี่ยการประยุกต์ใช้ของเขาเนี่ยใช้ระบบ touch screen นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วใช้ระบบมือสัมผัสเอ่อใช้มือเราเนี่ยสัมผัส ปุ่มของเราส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีตัว ฟังก์ชันหรือมีตัวโปรแกรมที่จะมาใช้กับไอตัว touch screen นี้ได้ หน้าจอ touch screen ตัวนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างผลิตภัณฑ์ของโดยทั่วไปก็จะมีนะครับ ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อในเรื่องของบริษัทและโปรแกรมแล้วกันนะครับ แต่ว่าณตอนนี้คือในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ touch screen จะค่อนข้างมีความสะดวกมาก เพราะว่าแผงควบคุมหรือแผงวงจรของเราเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราพอเราใช้พวกสวิตช์หรือใช้อุปกรณ์ touch screen นะครับ การเชื่อมต่อของเราก็ทำการเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อกับไมโครคอนโทรลเลอร์ได้โดยตรงนะครับ ซึ่งผู้ใช้สามารถศึกษาได้ที่ manual ของตัว touch screen นั้นๆได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าผมพูดถึงในเรื่องของการประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์การทำงานประเภทไฟฟ้า นะครับทำไมถึงเลือกการเอ่อทำไมผู้ใช้โดยจำเป็นจะต้องเลือกอุปกรณ์ทำงานประเภทไฟฟ้าหนึ่งเลยเสถียรภาพของมันดีคือความนิ่งของมันจะดีสองเลยพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่สะอาดที่สุดนะครับและการตอบสนองของระบบไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะไว เพราะฉะนั้นการที่ผู้ใช้เนี่ยจะสามารถใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ถูกต้องเนี่ยก็จะต้องควรที่จะต้องมีความรู้ในระบบกระแสไฟฟ้าทั้งกระแสตรงกระแสสลับ ซึ่งผู้สนใจนะครับสามารถศึกษาได้ในชุดวิชานี้ครับเราจะสามารถให้รู้ได้เลยว่าระบบสายดินบวกเป็นยังไงสายดินลบเป็นยังไงสายดินร่วมเป็นยังไงนะครับหรือเฟสไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับโดยส่วนใหญ่เฟสไฟฟ้าของเราจะใช้สามเฟสทำไมถึงต้องใช้สามเฟส จะรู้ได้ไงทำไมถึงจะต้องใช้หนึ่งเฟส ก็เพราะนั้นสามารถที่จะเข้ามาศึกษาในชุดวิชานี้ได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วระบบไฟฟ้าของเรานะครับก็ที่ผมได้เรียนไปทั้งตั้งแต่ตอนต้นนะครับระบบไฟฟ้าของเราอุปกรณ์ทำงานของเราโดยส่วนใหญ่ประกอบด้วยสองตัวนะครับก็คือพวกแสงสว่างระบบแสงสว่างสองเลยก็คือระบบที่จะแปลงไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลก็คือพวกมอเตอร์ต่างๆเพราะฉะนั้นผู้ใช้ก็จะจำเป็นจะต้องมีความรู้พื้นฐานว่าเราจะเลือกมอเตอร์แบบไหนนะครับให้เหมาะกับงานนั้นๆถ้าไฟหนึ่งเฟสเราควรจะเลือกชนิดมอเตอร์ไฟฟ้าแบบไหนไฟฟ้าสามเฟสควรจะเลือก มอเตอร์ใช้งานแบบไหนนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญของผู้ใช้งานเนี่ยควรจะต้องรู้ว่าถ้ามีสลากของมอเตอร์มาเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าเราเลือกมอเตอร์แล้วเนี่ยทำให้มอเตอร์ที่เราได้เนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพสูงสุดเพราะฉะนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาจะดูที่ค่าของตัวประกอบไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่าคอสคอสไฟนะครับมันจะต้องมีค่าเข้าใกล้หนึ่งโดยส่วนใหญ่เพราะนั้นผู้ใช้สามารถที่จะดูได้ที่ label ของมอเตอร์ที่ผู้ใช้สนใจ อุปกรณ์ทำงานตัวที่สองนะครับฮิตมากเลยในอุตสาหกรรมหนักนะครับก็คือพวกไฮดรอลิกเพราะว่าในระบบไฮดรอลิกเนี่ย จะเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ผ่อนแรงตัวหนึ่งก็ได้แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มแรงให้อีกตัวหนึ่งนะครับไฮดรอลิกเนี่ยเราออกแรงนิดนึงแต่ว่ามันจะแปลงเปลี่ยนแรงของเราเป็นแรงมากขึ้นนะครับโดยใช้หลักของการถ่ายเอ่อขออภัยครับเป็นในเรื่องของลักษณะของความสัมพันธ์ของในเรื่องของความดันนะครับของสารของสารอุปกรณ์ของอุปกรณ์ของไหลกำลังนะครับ เอ่อซึ่งในระบบไฮดรอลิกเนี่ยส่วนประกอบโดยทั่วไปนะครับที่จะต้องรู้ก็คืออุปกรณ์ต้นกำลังนะครับอุปกรณ์ต้นกำลังก็มาจากมอเตอร์ไฟฟ้านะครับมาจากปั๊มไฮดรอลิก นะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องเลือกใช้ได้จะเลือกใช้ยังไงเราก็อาจจะต้องดูว่าอัตราการไหลของเราเป็นยังไงหรืออุปกรณ์ใช้งานของเราเนี่ยต้องการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ สองเลยก็คือพวกปั๊มไฮดรอลิกนะครับเพื่อจะทำให้ของไหลกำลังของเราเนี่ยไหลครบวงจรนะครับเราก็จะต้องดูความเร็วรอบของปั๊มของเราว่ามีความต้องการมากน้อยเพียงใดถังพักน้ำมันนะครับวาล์วชนิดต่างๆซึ่งมีความสำคัญมากครับตัววาล์วชนิดต่างๆในระบบไฮดรอลิกนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวที่จะทำให้ เกิดความปลอดภัยในการทำงานจะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนทิศทางการทำงานจะทำให้เกิด การเปลี่ยนอุปกรณ์การทำงานหรือสามารถสร้าง step ในการทำงานนะครับเช่นเรามีกระบอกสูบสามตัวนะครับจะทำยังไงที่จะให้กระบอกสูบตัวที่หนึ่งไปแล้วนะครับพอเคลื่อนที่ไปแล้วตัวที่สองค่อยเคลื่อนที่ตัวที่สามค่อยเคลื่อนที่เพราะนั้นการสั่งการของเราจะอยู่ที่วาล์วนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทำงานของเรานะครับในระบบไฮดรอลิกของเราก็คือตัวกระบอกสูบโดยส่วนใหญ่แล้วก็มอเตอร์ไฮดรอลิกนอกจากนี้มันยังมีมอเตอร์จำกัดทิศทางด้วยก็หลักการก็คล้ายๆกับมอเตอร์ไฮดรอลิกแต่ว่าไม่สามารถหมุนได้ครบรอบได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวท่อทางสายข้อต่อต่างๆพวกนี้ก็อาจจะเป็นตัวพวก Facility ในตัวระบบนั้นๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของระบบ pneumatic pneumatic ก็คือเราจะใช้อากาศนะครับ ความแตกต่างของ pneumatic กับไฮดรอลิกก็คือไฮดรอลิกจะต้องทำงานเป็นรอบเพราะนั้น ของไหลกำลังเนี่ยมันก็จะไหลอยู่ในวงจรนั้นๆนะครับแต่ pneumatic ก็คืออากาศเรามี air compressor ตัวหนึ่งผลิต อากาศออกมาหรือมีปั๊มมินิปั๊มตัวเล็กๆผลิตสักสิบอากาศสักสิบบาร์อย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถที่จะทำให้อุปกรณ์ทำงานของเราทำได้ในอุตสาหกรรมของเราเนี่ยพวก air tool ต่างๆอุปกรณ์ขันยึด แน่นขันยึดแน่นหรืออุปกรณ์ตอกต่างๆเนี่ยใช้ลมเป็นตัวเป็นต้นกำลังทั้งนั้นนะครับซึ่ง pneumatic เนี่ยอากาศของเราไม่เอามาไม่ return กลับมาเป็น loop เหมือนไฮดรอลิกนะครับแต่ว่าลักษณะเด่นของ pneumatic เนี่ย คือการตอบสนองของอากาศเนี่ยจะเร็ว แล้วก็สามารถที่เราจะตุนอากาศที่เราผลิตไปที่ความดันสูงเนี่ยเก็บเอาไว้เตรียมไปใช้งานเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการใช้งานและนอกจากนี้ยังมีความสะอาดในการใช้งานที่ค่อนข้างสูง อุปกรณ์ในระบบ pneumatic ของเราเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยเครื่องอัดอากาศหรือพวกปั๊มนะครับหรือที่เราเรียกว่าพวก air compressor นะครับถ้าตัวเล็กๆหน่อยเนี่ยมันก็จะผลิตได้แค่ประมาณสิบบาร์นะครับปั๊มทั่วๆไปนะครับตัวฟ้าๆแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถผลิตได้ถึงห้าร้อยบาร์นะครับ ความดันบรรยากาศค่อนข้างสูงมาก นะครับนอกจากนอกจากนี้ก็ยังจะต้องมีตัว facility ต่างๆเช่นตัวเครื่องระบายความร้อนของลมอัด เพราะว่าจริงๆแล้วอากาศที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ต้องการเอ่อไม่ได้ต้องการอากาศที่มีความชื้นมากนะครับอาจจะต้องมีการระบายความร้อนออกไปเพื่อที่จะการควบแน่นน้ำที่อยู่ในอากาศนี้ออกมานะครับหรือทำลมแห้งหรือเครื่องกรองนะครับตัวเพราะว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ pneumatic เนี่ยจะไม่ต้องการเลยจะไม่ชอบไม่ชอบความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการกรองนะครับแล้วก็ไม่ชอบสิ่งสกปรกก็จะต้องมีการกรอง แล้วก็วาล์วชนิดต่างซึ่งวาล์วชนิดต่างมีความสำคัญเหมือนกับวาล์วไฮดรอลิกทุกประการนะครับแล้วก็มีตัว Facility เข้ามาเสริมก็คือตัวหล่อลื่นอาจจะมีตัวเอ่อ oil lubricator เข้าไปเพื่อจะทำให้อากาศเนี่ยพอที่จะมีความหล่อลื่นเข้ามานะครับทีนี้ถ้าเราจะต้องการให้เกิดการทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีผู้ใช้เนี่ยจะต้องศึกษาวงจรไฮดรอลิกและวงจร pneumatic ซึ่งวงจรไฮดรอลิกและวงจร pneumatic เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือ เราสร้างวงจรมานะครับโดยใช้วาล์วเป็นตัวปรับเปลี่ยนทิศทางนะครับโดยใช้วาล์วเป็นตัวระบายความดันออกนะครับเราอาจจะต่อวงจรไฮดรอลิกหรือวงจร pneumatic มานะครับเพื่อสร้างอะไรนะครับเพื่อสร้าง sequence การทำงานของอุปกรณ์ทำงานหรือเพื่อที่จะลดความดันของอุปกรณ์ทำงานหรือเพื่อหน่วงเวลาในการทำงานได้เพราะนั้นเราก็สามารถที่จะศึกษาได้ในชุดวิชานี้นะครับก็จะมีในเรื่องของการใช้วงจรการเขียนวงจรพื้นฐานเพื่อให้เกิดการตอบสนองการทำงานนะครับ
นักศึกษาและท่านผู้ฟังครับ ท่านก็คงจะได้รับทราบสาระสำคัญของการประยุกต์อุปกรณ์ทำงานในระบบอัตโนมัติทางการผลิตในอุตสาหกรรมกันแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นยนต์ และการประยุกต์ในอุตสาหกรรมการผลิต จะมีแนวทางการดำเนินการอย่างไรบ้างนั้นนะครับ อาจารย์สิทธิชัยรัชยศโยธินก็ได้สรุปเอาไว้ดังนี้ครับ
สำหรับพื้นฐานของหุ่นยนต์โดยทั่วทั่วไปนะครับที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้ในโรงงานของเราเนี่ยเนื่องจากว่าลักษณะเด่นของหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมีความถูกต้องของการทำงานที่ค่อนข้าง สูงมากกว่าคนนะครับ เราจึงเลือกเอ่อเลือกใช้หุ่นยนต์เพราะว่าบางงานเนี่ยอาจจะความ error ของงานที่ต้องการเนี่ยอยู่ในลักษณะของหน่วยมีแค่หนึ่งมิลลิเมตรนะครับเพราะนั้นการที่เราใช้หุ่นยนต์เนี่ยจะมีความถูกต้องมากเช่นอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับโดยส่วนใหญ่เลยนะครับที่จะต้องต้องการความถูกต้อง ที่ค่อนข้างสูงนะครับสองเลยการทำงานแบบซ้ำๆอันนี้ก็คือทุกโรงงานสามารถที่จะไปใช้ได้นะครับเพราะว่ามันจะเกิดการทำงานแบบซ้ำๆโดยใช้คนเนี่ยคนเราก็จะมีการในเรื่องของความล้าหนึ่งและสองมีทฤษฎีเรื่องของความเฉื่อยงานก็คือความขี้เกียจเข้ามานะครับอาจจะ เอาการเรานำสามารถที่จะนำหุ่นยนต์เข้ามาใช้งานได้นะครับสามเลยในสิ่งแวดล้อมการทำงานที่คนไม่สามารถทำงานได้นะครับเช่นในเรื่องของอุณหภูมิสูงๆเช่นโรงหล่อโรงหล่อเหล็กอย่างเงี้ยนะครับอุณหภูมิในการทำงานค่อนข้างสูงเพราะนั้นคนไม่สามารถทำงานได้หรือใน สภาวะที่ เย็นนะครับเช่นอุตสาหอุตสาหกรรมเครื่องแช่แข็งหรืออุตสาหกรรมอาหารนะครับก็ไม่สามารถที่จะเอาคนมาใช้งานได้เพราะนั้นเราก็จะจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้หุ่นยนต์เข้ามา ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีหุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยสามารถที่จะนำหุ่นยนต์ไปใช้ได้ทุกหน่วยงานเลยไม่ว่าจะเป็นหน่วยจ่ายสินค้านะครับทำหน้าที่จัดส่งชิ้นส่วนวัสดุเข้าสู่สายการผลิต หรือหน่วยตรวจสอบผลิตภัณฑ์นะครับหรือ คิว ซี คิว เอ นะครับก็อาจจะมีใช้หุ่นยนต์ในการวัดเพราะว่าบางจุดงานเนี่ยคนไม่สามารถมุดไปได้หรือในสายการผลิตที่มีความรวดเร็วก็จะเอาหุ่นยนต์เข้าไปตรวจเพื่อที่จะให้สามารถทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น หรือฝ่ายผลิตนะครับใช้หุ่นยนต์ในการทำกิจกรรมการผลิตในนั้นไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมนะครับการพ่นสีนะครับการซีลหรือการทากาวหรือการยกต่างๆอย่าง หุ่นยนต์เนี่ยสามารถที่จะไปใช้ในเรื่องของเพื่อทดแทนในเรื่องของความปลอดภัยได้นะครับเช่นในการผลิต พวกโรงปั๊มชิ้นส่วนต่างๆนะครับแทนที่เราจะใช้คนไปเอื้อมไปหยิบชิ้นส่วนที่ที่ผ่านการปั๊มเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้หุ่นยนต์นะครับหรือเราเรียกเรียกว่าพวก robot arm ใช้แขนหุ่นยนต์เนี่ยยกชิ้นส่วนออกมานะครับแล้วก็จัดเก็บชิ้นส่วนเหล่านั้นไปยังไอตัวพาเลทหรือตัวเก็บผลิตภัณฑ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะใช้หุ่นยนต์นะครับเอ่อมันก็จะต้องผ่านการที่เราที่เราจะสามารถใช้หุ่นยนต์ได้เนี่ยมันก็จะต้องผ่านกระบวนการต่างๆหนึ่งในกระบวนการนั้นก็คือจะต้องมีการ teaching คำสั่งของหุ่นยนต์ก็จะต้องมีการสอนหุ่นยนต์ก่อนว่าจะให้มันเคลื่อนที่ยังไง
นักศึกษาและท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการมาโดยตลอด มาถึงตอนนี้ท่านก็คงจะสรุปสาระสำคัญของรายการในวันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ โอกาสนี้ผมขอขอบคุณอาจารย์สิทธิชัยรัชยศโยธินที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ครับ สำหรับรายการในวันนี้ อาจารย์สิทธิชัยรัชยศโยธินวิทยากร สุดาวดีจตุธนสุวรรณประสานงานประกิตจักรวยควบคุมเสียง และผมพิทยาจำเริญจรัสวิทย์จัดทำบทดำเนินรายการและควบคุมการผลิตรายการ พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ